เฮ้ยไอ้ทีเหม่ออะไรอยู่วะเดี๋ยวก็โดนแฟนขับมาลากตัวไปหรอก
ดูนั่นดิแบงค์พันตกอยู่อะ
โหเจ็บดีรออะไรเดี๋ยวขอดูทำเลแป๊บนึง
พี่ที
เฮ้ย
เห็นแล้วหล่ออย่างเงี้ยก็หิวเงินเหมือนกันเหรอวะ
นั่นไงพี่ไอคนที่โดนถ่ายรูปอยู่อะชื่อโดลทีส่วนเพื่อนมันอะชื่อโคบา เห็นเพื่อนมันหน้าโหดอย่างเงี้ยเพื่อนมันอะเชื่อคนง่ายมากเลยนะพี่นั่นไงนั่นไง เห็นแฟนมันไหมพี่แฟนมันทั้งเรียนเก่งแล้วก็หน้าไอพี่มันไปแล้ว
แบงค์ปลอมนี่หว่า
เฮ้ยวายแบงค์ปลอมนี่หว่า
เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่าจับมือ
ก็แค่แฟนคลับนะ
ทีก็พูดอย่างนี้หลายรอบแล้วปะ
ออน ออน
เอ้ยบางออนกับโดนทีทะเลาะกันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็คืนดีกันคู่เนี้ย
เฮ้ยพวกนายทำการบ้านกันยังอ่ะ
เออว่ะยังเลย
เฮ้ย
พวกนายอ่ะมีปัญหาเรื่องการบ้านกันใช่ไหม
เฮ้ยคิดว่าตัวเองตลกมากเหรอที่มาพูดอย่างเงี้ย
เออคิดว่าตัวเองตลกมากป่ะ
แต่เมื่อกี้นายว่าไงนะ
อันนี้เข้ามาฟังใกล้ๆ เป็นยังไงน่าสนใจป่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยพวกนายทำการบ้านกันยังวะ ไอวิชาเนี้ย
เออยังเลยว่ะ
อ้าว จบแล้ว
เดี๋ยวเราขึ้นห้องกันนะเว้ย
ยังทำการบ้านไม่เสร็จจ้ะ
เฮ้ยมาได้ไงวะ
ว่าไงเพื่อนปาร์ตี้
มาคนเดียวเหรอ
มากันนิดเดียวเอง
ฮัลโหล หวัดดีโดลที เปิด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 เข้าไปเข้าไปลงลงลง
นี่เพื่อนๆเราจะแนะนำเพื่อนใหม่ของเรานะ นี่ชื่อสัญชัย สัญชัยนี่โดลทีนะ
ดี
เนี่ยสัญชัยเขาทำงานทำเปิดโครงการเนี่ย ยิ่งใหญ่มากเลยใหญ่โตสุด
คืออะไรอ่ะ
ทำการบ้านให้เพื่อน
เฮ้ย มันจะดีไหมอ่ะ
ไม่โกงเหรอ
ดีมากเลยนะ พวกนายคิดดูดิพวกนายไม่ขี้เกียจทำการบ้านเหรอ
ขี้เกียจช่วงนี้ก็แบบบางทีเราก็ไม่ค่อยอยากทำแล้วอ่ะ
ใช่ไหม แค่พวกนายเอาเงินพร้อมกับการบ้านมาให้เรา แค่นี้พวกนายก็ได้คะแนนฟรีๆแล้ว
โอ้มันสุดยอดไปเลยนะพวกเรา
มันน่าทำยังเลย
เจ๋งอะ
ว้าว
สุดยอดอะ
แล้วมันไม่ได้มีแค่พวกนายนะ เด็กทั้งโรงเรียน มีใครอยากทำการบ้านบ้างไม่มี
อย่างนี้ก็ดีเลยดิเราจะได้ไม่ต้องทำการบ้าน
ใช่
เฮ้ย นายอยากได้โปรโมชั่นเอาฟรีป่ะ
นายแปลกๆนะเป็นเกย์ปะเนี่ย
เปล่า เราว่านายหน้าตาดีอะ
อ่ะ
นายคงดึงดูดลูกค้าเราได้เยอะ นายสนใจร่วมกับเราปะ
แล้วต้องทำไงอ่ะ
ก็ไม่ยากอะแค่โปรโมทว่าธุรกิจทำการบ้านอะมันเกิดขึ้นแล้วนะ
อ๋อ แล้วไงต่อ
ก็ไม่มีอะไรมาก นายก็ได้การบ้านฟรี ไม่ต้องจ่ายเหมือนคนอื่นเขา เอาวะ ก็ไม่มีอะไรมาก นายก็ได้การบ้านฟรี ไม่ต้องจ่ายเหมือนคนอื่นเขา เอาวะ
สาวๆมาทำการบ้านกันดีกว่าครับ โจโจโจ โจ โจ ดนตรีมา ดนตรีมา
เฮ้ย ขอบคุณมากนะเว้ย ที่ชวนเรามาร่วมงานอ่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไร ที่สำคัญนะ ธุรกิจรับทำการบ้านของเราอ่ะ มัน success มากเลยนะ และที่สำคัญอ่ะ ครูจับไม่ได้ด้วย เฮ้ย นายเปิดจากนายไม่เคยขี้อ่ะ
ไม่ใช่เรา
เอาใคร
กูเอง
รอขี้
ไปไหนไปไหนมึงจะไปไหน
โดนเร็ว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 
เกิดอะไรขึ้น การบ้านทำจนเป็นธุรกิจเลยเหรอ ไหนบอกครูมาสิ
พวกผมมีตรงไหนอะครู ก็แค่เอาการบ้านเพื่อนมาทำช่วยๆกันไป นิดเดียวเอง
ผิดค่ะ วันนี้เธอยังโกงการบ้านเลย วันหน้าเธออาจจะโกงประเทศชาติก็ได้ ครูว่าเธอลองหาเวลาติวงานกับเพื่อนดีกว่านะ เพื่อนยังได้ความรู้ด้วย ได้เข้าใจการบ้านด้วย ลองคิดดูนะ
ทำอะไรอยู่อะที
ดูคลิปตัวเองอยู่อะ
คลิปอะไร
สาวๆมาทำการบ้านกันดีกว่าครับ
คลิปรับการบ้านอะ
ทำแบบนี้มันดีแล้วจริงๆหรอ
ก็ไม่ดีไง ทำไมอะ
อืมใช่ มันไม่ดี ทำดีตอนนี้มันยังไม่สายนะที กลับตัวเป็นคนดีมันไม่ยากหรอก
ก็ได้เดี๋ยวลบคลิปก็ได้
ดีแล้ว